เราขอเชิญทุกคนมารับกระทงตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่นี่กะเพราหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ากดครับ
มีเนื้อด้วยเนี่ย
แนะนำให้ปลาขึ้นไปบนฟ้านะครับ
1 2 3แฟเอา
เอา
ไปปล่อยในน้ำสักทีไป
ทำใจให้สงบนะครับ
ไป
พร้อมนะ
พร้อมนะครับทุกคน
3 2 1
2 1
ไปเลย ขอให้สิ่งที่ไม่ดีนะครับลอยกับกระทงไปครับ เอา
เอา
ไปแล้ว
เอาสิ่งไม่ดีลอยไปแล้ว
ดีไปแล้ว สิ่งไม่ดีลอยไปแล้ว
เออนี่ต้องกระทงอันนี้
ไปแล้วนะใครจะขึ้นนะไปแล้วนะหนึ่ง
ฮะ
เว็บขึ้นไหม
สอง ไปแล้ว
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ขึ้น
ไป
ไปเลย
โดดไม่ทัน
ขึ้นก่อนเลยไป
ขึ้นแล้ว
ไปเลย
ไปเลย
อยู่แล้วไปเลย
อ้าว
เอ้า <laughs> ไปแล้วครับ
เล่นอะไร
เออให้คุณเว็บลอยไปก่อน
เล่นอะไรกันเนี่ย เอา ในที่สุดนายก็ได้กลับบ้านสักที
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายครับ
อุ้ย
อุ้ยหาย
อะ
อ้าวหายไปแล้วหายไปแล้ว
ดิมหยุดก่อนเราทำตามตัวนะแบบมันจะติดกำแพงถ้าเรากระโดดไปอะ ลองโดดไปดิ
จริงเหรอแล้ว
เออ บีมาบีมา
พี่บี
อะไร
นี่กำแพงเนี้ย
ทำตามนะ โดดไปอ่ะมันจะติดกำแพง
อ่าฮะ
นี่
อ่าฮะ
ไป <laughs> คุณเวฟดูนะโดดไปมันจะติดกำแพง ทำตามหน่อย
โอ้
โคตรแย่ ฮัลโหลกระทง
ช มเอ่ยชมงามอารามแท้และตะลึง ได้เจอ ครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งตึงใจ
ตึงเจอ
งาม
สับคอ
เฮ้ยเราอยากแสดงบ้างอ่ะ
จัดไป
ยังดีกว่ายัง
อ๋อ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข2บีกิโต เขาจะมาแสดงตัวใน
เฮ้ยเดี๋ยวเป็น
ลืม
ผมเขา
<laughs> ต่อย
ลืม
รปภ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งานนพมาศวันนี้ผู้ประกวดหมายเลข1 ถึง 2 3
วันนี้พวกเราจะมาประกวดร้องเพลงกันในงานลอยกระทง มาดูกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งกันไปนะครับ
รอย้ำเลยว่ะ
ไปดูกันเลย
รอย้ำเลยว่ะ
ทุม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  ผู้ประกวดหมายเลข1
รปภรปภ
ผู้ประกวดอะไรนะพี่เว็บ
เฮ้ยเราไปพาคนมาดูแป๊บนะ
งั้นต้องมีนางนพมาศนะไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงสิ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับวันนี้เราจะมีการประกวดนางนพมาศกันนะครับหมายเลข1ครับขอเชิญออกมาครับ
เอาดีไม่ใช่เหรอ
นี่คือ
ผมอ่ะ โอ้
นางนพไปไหน มานี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยผู้หญิง
ผมชื่อ
เราเป็นผู้หญิง
อ้าวผู้หญิงเหรอ <coughs> สวัสดีครับผมชื่อ นาย หอมลืม
ไปลงเวทีไปลงเวที
ซึมสอยนะครับ
ผู้หญิงเสียงแมน
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
<coughs> สวัสดีนะ
วันนี้พระพยอมจะมาให้บุญกันนะ
โอ้ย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 
ฮะ
ก็วันนี้พระ
พูดดีๆครับนางนพ
อะไรวะ
พยอมก็ <laughs> ไม่ใช่หมายเลขหนึ่งเร็ว
เฮ้ยนางนพมาศ
เร็วแนะนำตัว
สวัสดี
อ่า
ยี่หอมลิ่ม
อ่า
นางนพมาศหมายเลขหนึ่ง ฝากเชียร์เราด้วยนะเนื่องจาก
ทำเสียงปกติได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เนื่องจากวันนี้ เป็นวัน ปีใหม่นะครับก็ Happy New Year ทุกคนนะครับ
ลอย
ผิด
สวัสดี
กระทงเลยลอยกระทง
วัน นี่วันสงกรานต์
ลอยกระทง
อ๋อ
ไอ้หนุ่มยายรอนานแล้ว
ไป ลงเอาหมายเลขสองหมายเลข
โอเคโอเคครับยาย
สองขึ้น หมายเลขสอง
โอเค
ผู้ประกวดหมายเลขสอง
มาพร้อมแล้วนะ
ยายนพมาศ ขึ้นเวทีครับ
ยายนพมาศคืออะไรวะ
ชมเอ๋ยชมงามอารามเจ เลตะลึงเป็นไงอื่นกันวะเลยสิพวกแกนะโอ้โห
เน้น
เป็นไงโถ่ยาย เลยลุยน้ำบากไหลเดี๋ยว เก็บน้ำบากก่อนแป๊บนึงวันเนี้ย ยายจะมาประกวดนางไอ้นพอะไรนะ
นพมาศครับ
นพมาศ กูไม่ประกวดแล้วเรื่องของมึงเลย
จบไปแล้วครับสำหรับการแสดงความสามารถของหมายเลข2มาคราวนี้ต่อกันที่หมายเลข3ครับเชิญขึ้นเวทีครับ ก็นั่นก็จบไปแล้วสำหรับ
เฮ้ยเล่นไปแล้วเฮ้ย
สวัสดีค่ะดิฉันก็มีความภูมิใจอย่างมากที่ได้เป็น
เฮ้ยผิดคนเฮ้ย
เฮ้ยขยะคำครับเราต้องมีพิธีการคุณหมายเลข3ครับ
อ๋อสำรวมนะคะสำรวมคือเราต้องมีความสำรวมเพราะเราเป็นกุลสตรีไทยนะคะเฮ้ยม่วงอ่ะไงวะ
ใช่ครับสำรวม
เอาเปล่า
โอ้โห ติดเข้ารอบมาได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยเก๋าเหรอ
ช่างกุลซาเวทจริง
อ๋อ จริงๆแล้วนะคะอารมณ์ทั้งหมดนี้เป็นแค่การแสดงนะคะเอ้ยหมีว่า
โอ้โหเกินไปนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ยังไงยังไงฮะยังไงยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงไปเรียกลูกพี่กูก่อนแป๊บนึงรอก่อน
ยังไงอะยังไงอะ เฮ้ย
มาครับหลังจาก
ยังไงวะ
ทั้ง3ท่านได้แนะนำตัวแล้วคราวนี้จะถึงช่วงโชว์ความสามารถนะครับเริ่มกันที่หมายเลข1กันเลยครับ
ว่าไงไม่แกใครถาดต่อยกันหลานฉันไม่แกไอ้มุมม่วงไม่แกอยู่ไหน ไหนมาสิ
ยายเราประกวดอยู่ครับ
ห้าวนะใช่ไหมหิวแดกข้าวห้าวแดกตีนยายไหมเอาไหม
คุณยายครับใจเย็นก่อนครับนี่ประกวดอยู่ครับผม
โอเคแล้วอย่าให้เจออีกนะเดี๋ยว
ยายว่าวันนี้นะพวกเราจะต้อง
เขา
ไม่ใช่
ของเขา
มาหมายเลข1โชว์ความสามารถครับเริ่ม
เอายังเอายัง เอ้ยยายว่าวันนี้
<laughs>
ของกู สวัสดีครับวันนี้จะมาร้องเพลงนะครับใครร้องเป็นช่วยกันออกไปไกลๆนะครับ หยอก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  หยอกหยอกเฮ้ยกรรมกร สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันสงกรานต์ในวันนี้ครับวันนี้เราจะมา ร้องเพลงที่มีชื่อว่า
วันลอยกระท ง
วันลอยกระทงครับวันนี้จะมาร้องเพลงที่
วันคริสต์มาส
มีนามว่า Jingle Bell Jingle Bell
เพลงที่
เอาดีๆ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 
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ
ยังจะสวัสดี
ช่างกล้องครับ
สองเลย
ถ่ายให้สวยๆนะครับ
4 ปีแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะออกครับ
โอเค
ใช่
ไปร้อง
7 ปีออกได้แล้วเอ้ย เรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ไปแล้วกว่าเว้ยไป
พิธีต่อไปก็เป็นการ
ไม่ใช่ร้องเพลงเราร้องเพลงร้องเพลงก่อนร้องเพลง
โอเค
สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
ดุกดุยดุกดุย
เฮ้ยของเขาบอกแล้ว
ว่าจะร้องอยู่แล้วเนี่ยอะไรวะ
<laughs> เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวงานเลิกก่อน
ดุกดุยดุกดุยลูกกระปูดดูดฟินควันชุยแมงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกก็เป็นตัวเมียอยู่มาตั้งนานออกลูกออกหลานก็อะไร
เฮ้ยน้องน้องอย่าเคาะโต๊ะ
ก็เป็นแซลมอน
อ้าว
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรกับคอย เอาละครับก็จบไปแล้วครับสำหรับผู้ประกวดหมายเลข1เข้าสู่ผู้ประกวดหมายเลข2คุณยายนพมาศ
ชอบกูมาอีกแล้วเนี่ยพวกมึงไม่เข็ดกันหรือไง
วันนี้คุณยายมาโชว์ความสามารถอะไรครับ
คุณยาย
เฮ้ยไอหลานเงียบก่อนโดด
เฮ้ย
ไอ้หุบปากดิหนุ่ม
ถีบ คุณยายโชว์ความสามารถอะไรครับ
นึกไม่ออกอะให้ทำอะไรอะทำได้หมดอะมาทำอะไรทำได้หมดอะบอกมาเลย
คิดเร็วคิดเร็วคิดเลขเร็ว
คิดเลขเร็วใช่ไหม
คิดเลขเร็ว
2 บวก 2เท่ากับ22นะถูกต้องที่สุดแล้ว
อุ้ยอุ้ยถูกอุ้ย
ไวนะไวจริงแต่ผิดนะ
ไป เถียงอะผิดยังไงมันถูกแล้วถ้าสมมุติว่ามีคนถามเองว่า เงินเดือนเนี่ยมี 4,000 ใช่ไหมแล้วก็โบนัสอีก 2,000 เป็น 6,000 เองจะตอบเองจะ เรียนสุดถูกทางมาเถอะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผู้ประกวดหมายเลข 2เข้าสู่ผู้ประกวดหมายเลข3กันเลยนะครับผม
เสียงเขาเป็นอะไรวะ
วันนี้จะมาแสดงมายากลนะคะ
วันนี้ ดีมี่ก็จะมาร้องเพลง
เฮ้ยของผมเฮ้ยวันนี้จะมาแสดงมายากลค่ะ
เฮ้ย บ้านะมันไม่น่าเชื่อ
วันนี้
อ๋อโอเคครับโอเค
โปรดิวเซอร์โคตรเวอร์อะ
<laughs> ก็นั่นก็เป็นความสามารถในการกลัวจิ้งจกนะครับคือเขากลัวจิ้งจก เดี๋ยวให้ทุกคนกดไลค์เอานะครับว่าชอบใครเดี๋ยวเริ่มกันที่หมายเลข1กันก่อนเลยครับ กด
ไม่ชอบกระเหลี่ยม
1ไลค์ครับ1ไลค์
กดไลค์นะครับ
1ไลค์ dislike 2ครับ dislike 2
สามัคคีกันได้ดีนะครับ ผมกลับบ้านได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้เลยครับไปเลยครับตรงนู้นมี2แถวผู้ประกวดหมายเลข2ครับขึ้นเวทีครับให้ผู้คนโหวต
กูจะไม่โหวตไอเนี่ย ไม่โหวตแน่นอน ไม่ออกมาเปลี่ยนอวตารเลย
ไอ้นมข้างหน้าพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วคุณยาย
มาแล้ว
คุณลุกว่ะ
ทำไมคุณ ฮะ และนี่ก็คือมายากลนะครับ มายากล
สุดยอดใช่ไหม โธ่ไม่อยากจะบอกเลย
คนนี้ให้คะแนนเท่าไหร่กันครับทุกคน กดไลค์นะฮะ
โอ้ยยายก็มาเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ละ หมายเลขสุดท้ายครับหมายเลข3มาให้คะแนนหมดครับคุณดีมี่ครับ
ไอ้นมเขาเนี่ยมีรางวัลพิเศษให้นะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ได้ไป เขายังโชว์ความสามารถกวนจิ้งจกอยู่นะครับผม โอเคอุ้ยได้ตั้ง2ไลค์นะครับจาก2คน
ทำไมมีแต่คนชอบวะ
เอาเป็นว่าผู้ชนะก็คือคุณ
เฮ้ยเดี๋ยว เราขอโหวตใหม่ได้ไหมของเรา
คนนี้ขอโหวตไปครับเขาค้านเสียงครับทุกคน
เขาอาจจะกดผิด อาจจะกดผิด
โหวตหมายเลข1ไหมครับทุกคนเริ่มโหวตได้ครับ ชัดเจนแล้วครับ
เอาไป
ผมกลับบ้านเลยครับผมกลับบ้านแล้วครับ
เอาละครับวันนี้ก็จบงานสำหรับนางนพมาศและยายนพมาศแล้วนะครับวันนี้ก็ขอทุกคนนอนหลับฝันดีกันในวันลอยกระทงนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ วันนี้ผมจะมาร้องบทเพลงหนึ่งซึ่งเป็นบทเพลงที่เพื่อนผมชอบอย่างมาก วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดนตรีก่อนนะครับ
โอ้นี่คือไม่มี
ทุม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 
เขานึกว่าเราได้ยินเสียงดนตรีนะ
เอาไม่ได้ อ่ะช่างมันแล้วกันครับวันนี้ก็จะมาร้องเพลงช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าแอะช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าแอะเอ้ยขอสัมภาษณ์คนดูหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงกับงานนี้ครับคุณ บิ๊กครับ
สุดยอดมากเลยครับไม่เคยเจอประสบการณ์ที่น่าประทับใจขนาดนี้
อันนี้เราจ้างเขาหรือเปล่าอ่ะอันนี้เราจ้างเขาหรือเปล่า
หน้าม้าเราหรือเปล่า
ทำไมเขาตอบดีเหมือน
จ้างพูดเท่าไหร่วะเนี่ยจ้างพูดเท่าไหร่เนี่ย
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเอ๊ะ